ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้พบกับ g a s t e r PK นะครับ วันนี้เราจะมา รีวิว ของโปรโมชั่นใหม่ของทางเซิร์ฟเวอร์ AfterDayZ นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ของผมเองนะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ mod 1.4 นะครับ ใครสนใจก็ เข้ามาเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวมีสอนโหลดท้ายคลิปเลย โอเค วันนี้จะมารีวิวเซตใหม่นะครับของทางเซิร์ฟเวอร์ คือเซต KANEKI นะครับ 3,500 บาท ของโปรโมชั่นนี้เลย ไอตัวนี้คือ เซตเติม 2,000 บาท ของเมื่อซีซั่นที่แล้วนะ เดี๋ยว ทำไมมันไม่เป็นปืนวะ นี่ ตัวนี้เลย damage ก็ต่างกันอยู่เยอะนะครับ แล้วก็ปืนที่ เติมครบ 3,500 บาท ช่วงเทศกาลเท่านั้นมีขายแค่ 5 ชิ้นนะครับ คือฮาโลวีนนะ ตอนนี้มีคนซื้อไปแล้วนะครับ 3 ชิ้นก็ เหลืออยู่อีก 2 ชิ้นนะครับ ใครอยากได้ก็รีบเติมนะครับ โหดมากตัวนี้ปืนยิงติดสถานะมึนเมาด้วย โอเค แล้วก็มาเริ่มรีวิวที่ชุด 2,000 เก่านะครับ ชุด 2,000 เก่าก็เลือดอยู่ที่เดี๋ยว น่าจะ 200 เท่าไหร่ 280 ไหม เลือดอยู่ที่ ใช่วะ 200 เลือดอยู่ที่ 280 นะครับตัวนี้ ปืนก็ เท่จัดๆเลย เดี๋ยว เอาปืนมาลองยิงให้ดู นี่ ยิงแล้วก็เป็นสีส้มนะครับ นี่เป็นไงโคตรเท่ นี่ เซ็ต 2,000 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่นะ ใครอยากได้ก็รีบไปเติมได้เลยนะครับ เติมได้ หน้าเว็บเลย ตัวนี้ใช้ point สะสมนะครับ ไม่ใช่ point ที่แบบเติมแล้วคูณนะ เดี๋ยวโยนให้ดู นี่ โคตรเท่ โอเค เราจะมาลอง test damage เราจะมาลอง test damage ดูนะครับ อะไรนะแอด200 บาท ขอเซตอวกาศได้ไหมผมจะเก็บตังค์ <laughs> แป๊บนะครับ เดี๋ยวค่อยตอบนะ เย็นๆ เราจะมาลอง test กับตัวผีนะครับ ดู headshot บวก critical ก็ 360 ถ้ายิงตัวติด cri ก็ 280 นะ ใช่ป่าวะ เดี๋ยว280 โอเค แล้วก็ถ้ายิงธรรมดาก็ 195 ติด cri ก็280 ยิงหัว cri ก็ 360 นะครับ ก็แรงใช้ได้เลย แล้วก็มาดูที่เซต KANEKI ตัวใหม่ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 3,500 นะครับ ใครอยากได้ก็ เติม ไม่มีแจกนะครับ มาขายแค่แป๊บเดียวนะ เป็น VS Deadbringer Damage 215 นะครับ เราจะมาลองยิงใส่ตัวนี้ดู ยิงเข้าหัว headshot บวกคิ370 370นะครับ เจาะเกราะนะครับ ตัวนี้ห่างกับปืนตัวนั้นไม่มาก เดี๋ยวผมอาจจะไปปรับขึ้นให้มันเยอะกว่านี้ก็ได้ เดี๋ยว ผมอาจจะปรับขึ้นนะครับ เพราะมันปืน3,500มันยิงเข้ามันห่างแค่10 damage มันก็น้อยไปเนาะ โอเค ขออนุญาตไปปรับแป๊บหนึ่งแป๊บนึงครับ โอเคครับ เราก็มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ผมไปปรับมาแล้วเนาะเราจะมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ยิงใส่หัวตัวนี้395นะครับ ก็ห่างกันเยอะอยู่นะ ได้อยู่กับ400อ่ะ แรงแรงแรงยิงตัวคิ อันนี้ตัวธรรมดา215ตัวคิเอาไม่ได้ไม่ได้ ตัวคิไม่โดน เอ้ย อยู่นิ่งๆดิวะ ตัวคิอยู่ที่300นะครับ โห แรงจัด ตัวนี้แนะนำเลย แล้วได้ก็3,500นะครับ เติมครบนะ เติมครบ เติมสะสมอะ่ะ โอเค ตัวต่อไปก็ เอ้ย ลืมรีวิวชุด ชุดก็จะประมาณนี้เลย นี่ เอาเดี๋ยว โมเดลปืนก็ประมาณนี้เลย เท่จัด นี่ เป็นไง โคตรเท่ ต่อไปก็ไม่มีชุดนะ มีแค่ปืนกับขวาน ขวานนี้ยิง เอ้ย ตีติดสถานะนะครับ สถานะก็ Wither ตาบอด แล้วก็ slow แล้วก็ยาพิษ แล้วก็มึนนะครับ ติดอย่างละ 20 กว่าวินะครับ ส่วน poison กับ Wither นี้ติดนานอยู่ ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ เดี๋ยว เอากระสุนปืนมาก่อน นี่ เดี๋ยวทดสอบ damage ให้ดูนะครับ ตีแล้วจะติดฟ้าผ่าแล้วก็จะมีเสียงสุดระทึกใจ เดี๋ยวเสียงเปิดสักหน่อยแล้วกัน นี่ นี่ พ่อมึงตาย นี่ ยิง เอ้ย ตีติด critical แล้วตีที่หัวก็จะประมาณ 280 นะครับ เท่ากับปืนตัวนี้เลย นี่ ยิงตัวคิเท่ากันเลยนะ แรงจัดเลย เดี๋ยวให้ดูอีกที อันนี้ตีธรรมดา 150 นะครับ มีเสียงก็ เสียงหวาดใจ นี่ โคตรเท่ ขวานตัวนี้ ขวานฮาโลวีน Jack O'Lantern นะครับ ขายแค่เทศกาลเท่านั้นนะ 3,500 บาทเหมือนกัน แต่อันนี้คือเติมแล้วได้ฟรีเลย ไม่ต้องใช้ point สะสมแลกอยู่ในเว็บนะครับ เติมแล้วได้เลย นี่โคตรแรง ติดเอฟเฟกต์ด้วย ติด stun ตัวนี้ ดาบตัวนี้ เอ้ย ขวานตัวนี้โหดสุดในบรรดาดาบ stun นะครับ บอกเลย โคตรโหด นี่ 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 พ่อมึงตาย นี่ ต่อไปก็ปืนฮาโลวีนนะครับ ปืนฮาโลวีน ราคาอยู่ที่ 3,500 นะครับ อยู่ในเซตเดียวกับขวานเลยซื้อ เติมครบ 3,500 ได้ไปเลย ขวานกับปืนนะครับ โอเค เราจะลองยิงดู ยิงตัวขี้ก็ 325 นะครับ ยิงหัวดู อ๋อ นี่ไม่ได้ <laughs> มันตายแล้ว มันเหลือเลือดน้อย ลองยิงตัวนี้ดู 420 นะครับ หัวขี้ 420 โคตรแรง ยิงแล้วติดมึนด้วย แท็กโคตรเท่เลยดู แท็กโคตรเท่เลย พอตอนยิงตาย นี่ ดึงกลับมา ดึงกลับมา เดี๋ยวผมจะมาลอง test ยิงบอสให้ดูนะครับ บอส เดี๋ยวนะ จะอยู่ไม่ว่างอะ บอสตัวนี้ โอเค เกิด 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 มา เดี๋ยวผมจะลองทดสอบยิงให้ดู ตันไป ยิง ยิงดู แต่ตอนนี้บอสมันรีเลือด เดี๋ยวขอใส่ชุดก่อน ใส่ชุดก่อน แล้วก็ ปั๊มยา เฮ้ย สเต็กอยู่ไหนอะ เดี๋ยว มีสเต็ก เฮ้ย อย่าโม้ดิวะ ผิดอีกแล้ว ก่อน ไม่ดีนะ มา โอ้ย โอ้ย โคตรแรง โคตรแรง บอสตีแรงมาก ชุด KANEKI ยังเจ็บ โอ้โห เกิน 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 โอ้ เกิน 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 ลืมไปว่าบอสตัวนี้มันโหด อันนี้เอากัน นี้เอากัน โอ้ จะตาย จะตาย โห ปรับช้าก่อน พวกนี้ก็ยุ่งอีก เกะกะจริง โอ้โห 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 เอาไงทีนี้ ตายละ เดี๋ยวอ้อมไปอีกด้านนึงแล้วกัน มีทางลงอีกทางหนึ่ง <coughs> ทางลงอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ มีทางลงลับ นี่ ใครยิงอยู่ตรงนั้นวะ โอ้ย โอ้โห บอส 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 บอสโหดเกิน บอสโหดเกิน นี่ เป็นไง ยืนยิงได้สบายบอกเลย แต่บอสตอนนี้ก็ตบแรงไม่ใช่เล่นนะครับ ชุดราคาแพงๆก็แตกได้เหมือนกัน แต่ที่นี่โชคดีคือมันเป็น no drop นะ ก็สามารถมาฟาร์มเล่นกันได้นะครับ ของก็ดูได้ที่ spawn เลย แลกได้ที่ spawn เลย มีคนจะมาโดของอ่ะ ไม่ได้ ตาย drop เลยไหม drop ของกระจอกกระจอก โอ้โห drop โคตรเกลือ ไม่เป็นไร ก็ drop ก็ดีนะ ทุบสักที ทุบสักที โอเค ก็สำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็พอสำหรับเพียงเท่านี้นะครับ และถ้ามีอะไรอัปเดตก็จะมาแจ้งอีกทีนะครับ โอเค โอ้ย กระตุกกระตุก สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย